สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ผมก็จะแนะนำปลาอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นปลา กลมยาว เป็นปลาช่อนครับท่านผู้ชมเป็นปลาช่อนซึ่งปลาช่อนเนี่ยเราเคยเห็นทั่วไปคือทั้งตัวบั้งนะครับแล้วก็ทอดมาทำแปะซะก็ว่ากันไปนะครับหลายแบบแต่เดี๋ยวมาดูว่าผมจะทำแผ่ออกมาสำหรับเป็นแบบแดดเดียวนะครับแล้วก็จะแล่เอาแต่เนื้อแยกออกจากหนังนะครับปลาช่อนเมือกเยอะมากที่สุดบางคนบอกว่าก่อนที่เราจะทำปลาช่อนไม่ว่าจะขอดเกล็ดหรือว่าจะทำความสะอาดอะไรแล้วแต่เนี่ยให้เอาสารส้มล้างตัวปลาก่อนให้เขาหมดเมือกก่อนแต่จริงๆแล้วถ้าเราเอากระดาษเช็ดเมือกให้หมดอย่าเอาน้ำเข้าไปผสมอีกเนี่ยเมือกก็จะไม่มีนะครับเพราะเมือกมีเพราะว่าน้ำเข้าไปคลุกอยู่ด้วยก็ทำให้ปลานี่มีเมือกเยอะอันนั้นผมจะใช้แค่ กระดาษเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องใช้ถุงมือนิดนึง เอาละครับ ปลานี้ถูกขอดเกล็ดมาแล้วจากตลาดขอดเกล็ดเหมือนเดิมนะครับปลาช่อนจะเป็นปลาลักษณะที่ไม่เหมือนกับปลาอินทรีแล้วก็ปลากระพงขาวนะครับก็คือว่าท้องของปลาช่อนเนี่ยจะยาวเกือบถึงหางเลย ก็หมายความว่าช่องท้องเนี่ยยาวมาถึงช่วงนี้เลย นะครับแล้วก็ทุกทั้งช่วงที่ยาวเนี่ยก็จะมีกระดูกแซงไปหมดเลยส่วนเนื้อด้านบนเนี่ยเป็นเนื้อทั้งหมดส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีติดกระดูกอันนั้นเรามาดูกันว่าเราจะเปิดปลาและแล่กันยังไงผมใส่มีด หั่นลงไปใต้คีบนะครับเวลาหั่นไปใต้คีบเนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเวลาเราผ่าลึกลงไปเนี่ยเราไปเจอดีปลาช่อนเป็นสีเขียวๆเนี่ยครับถ้าเรากดลึกติดซี่โครงเนี่ยจะเจอดีตรงนี้เดี๋ยวจะแตกอย่างเงี้ยครับแล้วก็บั้งให้เขาหลุดมาอยู่ใต้ครีบด้านใต้ปลาเนี่ยครับจะมี2ครีบครีบข้างครีบล่างนะครับให้หลุดออกมาจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยแลกข้าง ที่บอกเมื่อกี้ว่า กระดูกปลาช่องท้องของปลาช่อนเนี่ยจะยาวติดหางเลยเพราะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเลาะเนื้อแยกจากกระดูกช่วง ด้านท้องนะครับเราใช้กดอย่างนี้เลย เห็นไหมครับกดลงไปเลย เห็นไหมครับว่ากระดูกช่องท้องของปลาช่อนจะยาวมากแล้วก็จากกระดูกกลางตัวไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นกระดูกที่คุมช่องท้องทั้งหมด เราจะปลดยากกับ ถ้าเราไม่ตัดแบบขาดอย่างนี้นะครับเราตัดขาดแบบนี้ไว้ก่อน เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งของตัวปลานะครับทำเหมือนเดิมครับสอดไปที่ใต้คีบข้างแล้วก็ปลดมาใต้คีบล่างด้วยนะครับให้ชนกัน ให้ชนกันอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ขึ้นปลาจากข้างบนมาอย่างนี้ ปลายาวแบบนี้เนี่ยเวลาเราขึ้นปลาเราจับให้เขาโค้งก็จะดีนะครับเพราะว่าหนังด้านบนเนี่ยจะตึงแล้วเราลงคมมีดได้ละเอียดกว่านะครับไม่ต้องกลัวว่า ปลาจะเนื้อย่นๆแล้วลงคมมีดลำบาก นะครับลงคมมีดให้ชนกับกระดูกตรงกลางเหมือนเดิมนะครับปลดด้านหัวก่อน จากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงตรงกลางกระดูกเนี่ยเราจับปลาเขาตั้งเราก็กดเลย กดแบบนี้คือเสียงที่เราตัดกระดูกนะครับในช่องท้องของตัวปลาช่อนนี่แหละจากนั้นเสร็จแล้วยกหัว กดเนื้อไว้ แล้วเราก็ตัดตรงนี้ใช้มีดใหญ่หน่อยก็ได้นะครับแต่อันนี้ลองกดดูก็จะ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ปลาช่อนที่เหมือนกับต้องทำแดดเดียวแบบนี้ มาถึงแบบที่2ครับผมจะเอาแต่เนื้อนะครับของปลาก็แล่ปกติเหมือนเดิมครับ ขึ้นจากตรงนี้มาก่อน เอาครึ่งเดียวพอ จะได้ดูว่าเราทำยังไงทีนี้เช่นเคยครับเวลาเราแล่ เนื้อปลาเนี่ยจะต้องอย่าให้ย่นอย่างนี้แล้วแล่ ให้เนื้อปลาจะต้องถูก วางให้ตึงอย่างนี้ ลากสักนิดหนึ่งเพื่อให้เนื้อปลาเขาตึงพร้อมที่จะ ให้มีดสอดลงไปด้านล่างหนังนะครับเบาๆไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ก็คือมือซ้ายที่เราจับเนี่ยเราเย่อมือขวาตั้งมีดไว้ ทีนี้เราก็มาแต่งทีนี้ปลาช่อนจะมีกระดูกสามเหลี่ยมอยู่ตรงท้องด้านบนตรงนี้นอนมีดเสียบอย่างนี้ครับเพื่อที่ให้ กระดูกสามเหลี่ยมนี้หลุดไป จากนั้นเสร็จแล้วค่อย แต่ง กระดูกตรงนี้ของปลาเนี่ยงุ้มก็หาสันหลังเพราะนั้นเวลาเราลงมีดเนี่ยเราลงอย่างนี้ดูที่สันมีดนะครับว่าผมจะลงสันมีดพอติดเนื้อปลาแล้วผมจะโค้งสันมีดเข้าหาสันหลังเพื่อเราจะได้เอากระดูกปลาช่วงนี้ออกได้ ดังนั้นช่วงนี้ก็จะไม่มีกระดูกแล้วทั้งคู่เราลองมาดูว่า ทำให้เท่ๆดู แล้วก็จับเขาใส่แล้วค่อยเอาไปทอดอย่างเงี้ย ก็เป็นชิ้นที่สวยๆได้นะครับเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันกัดเอาไว้เหมือนเราได้ชิ้นปลาแล้วเราสร้างศิลปะเข้าไปในชิ้นปลาครับออกมาเป็นอย่างนี้ได้ซึ่งก็เอาไปทำตามชอบนะครับนี่คือไอเดียเท่านั้นเองส่วนปลาที่จะเป็นชิ้นปลาที่เราจะว่าไปทอดไปอะไรก็หั่นเหมือนเดิมครับหั่นแบบนี้ทุกครั้งที่ใช้ชิ้นปลาเนี่ยก็จะหั่นแบบนี้หมด ท่านผู้ชมครับเราจะต้องเก็บรักษาปลาเนี่ยแน่นอนครับเราเก็บที่4องศาคือช่องแช่เย็นปกติในตู้เย็นบ้านเรานะครับทำความสะอาดแบบนี้ถ้าไม่มีน้ำไม่มีเมือกปลาแล้วเนี่ยเราทำความสะอาดแบบนี้ห่อเก็บให้ดีเลยอย่างนี้เราอยู่ได้สบายมาก3วัน4วันนะครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับปลามากขึ้น ท่านผู้ชมครับพักสักครู่ไปมอบโชคกับช่วงมังกรคู่แจกโชคกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในครัวกับแขกรับเชิญเป็นสัปดาห์สุดท้ายครับสนุกแค่ไหนติดตามชมครับ ช่วงมังกรคู่แจกโชคสนับสนุนโดยบริษัทไทยวาฟู้ดโปรดักต์จำกัดมหาชน 60 ปีคุณค่าที่อยู่คู่สังคมไทย
สวัสดีครับผมและนี่คือช่วงมังกรคู่แจกโชคกับผมเอ็ดดี้เฮงนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ตลาดสดมณีพิมานครับทีนี้ครับหากผู้โชคดี2ท่านครับจะเป็นใครนะฮะหยิบเลยครับพี่เปิดเลยครับใครมีคำว่ามังกรคู่ครับออกมาข้างหน้าครับและนี่ครับคือ2ท่านผู้โชคดีในวันนี้แต่ว่าวันนี้ครับจะแข่งขันเกมอะไรต้องไปเลือกแผ่นป้ายกันนะครับตอนนี้ครับอยู่กับผู้โชคดี2ท่านครับคือ
พี่มนาครับ
พี่ณนะครับ
หมิวค่ะ
กับพี่หมิวนะฮะวันนี้พี่ณพี่หมิวครับต้องแข่งขันเกมกับเราแต่ว่าแผ่นป้ายอยู่ด้านหลังนะฮะมีนะฮะก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไทวาตรามังกรคู่กับวุ้นเส้นตรามังกรคู่และวันนี้ครับเกมที่จะแข่งก็คือเกม ปิดตาพาชิม
กติกาการแข่งขันเกมปิดตาพาชิม ให้ผู้แข่งขันทั้งสองท่าน ชิมอาหารภายในจานว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง ภายในเวลา 30 วินาที ผู้แข่งขันท่านใดสามารถตอบได้ถูกต้องมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป
พร้อมแล้วครับขออนุญาตครับปิดตาหน่อยฮะเพราะว่าเกมนี้คือปิดตาพาชิมนะจ๊ะขอเมนูหน่อยฮะมาเลยพร้อมไหมครับพี่นะพี่หมีพร้อมไหมครับถ้าพร้อมก็ เมนูอะไรนะมีอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรบ้างเอ่ยกัดแล้วโดนอะไร เมนูนี้ครับมีวัตถุดิบส่วนผสมอะไรบ้าง มาดูนะครับของพี่หมิวนะฮะวุ้นเส้นมังกรคู่พริก
ปลาหมึกแครอทถั่วฝักยาวกุ้งพริกไทยเม็ด
7อย่างครับได้ไป7คะแนน มาดูครับของพี่นะครับมีวุ้นเส้นมังกรคู่นะครับ
มีหมูแดงมันกุ้งต้นหอมกุ้งแห้งคะน้าพริกสด
2อย่าง2คะแนน และวันนี้ครับผมผู้ชนะคือพี่หมิวครับปรบมือหน่อยไปครับไปมอบของขวัญของรางวัลกันดีกว่าครับไปเลยพี่ณฝ่ายชายครับรับไปเลยครับของขวัญมูลค่า 1,000 บาทจากมังกรคู่ พร้อมกับ gift set ชุดใหญ่จากมังกรคู่นะครับผมพี่หมิวครับรับไปเลยของขวัญมูลค่า 3,000 บาทจากมังกรคู่ พร้อมกับ gift set ชุดใหญ่จากมังกรคู่แบบนี้ครับพี่หมิวครับและวันนี้ครับขอขอบคุณตลาดสดมณีพิมานครับขอบคุณครับ